โอ้แอร์ร้อนมาก สวัสดีเฮียทุกคนด้วยนะครับ ทั้งพี่คนเก่า แล้วก็คนใหม่ <laughs> วันนี้เป็น EP ที่ สักครู่นะลูกพี่นะ ผมเซตระบบก่อนนะครับ โอเค สวัสดีเฮียทุกคนด้วยนะครับ ก็ EP ที่256นะครับ ก็วันนี้มาดูดาวที่ผมประมูลกันในกลุ่มนะครับ เป็นดาวไข่เหลือดวงสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็ ยังไม่ได้บอกเลยนะว่า มีของแถมให้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือ ดาวไข่นะ สวยงามมากเลยนะครับ ฝังพลอยด้วยนะ ดาวไข่เนี่ยผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งในใจนะที่ ทั้งเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับก็ เก็บดาวพิมพ์เนี้ยผมมองว่าไม่ผิดหวังนะถ้าจะเล่นของหลวงพ่อผีนานะครับ เป็นทางเลือกเลยล่ะ คือเป็นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำอ่ะก็คือ ถ้าเล่นดาวให้เล่นดาวไข่นะครับ ถ้าเล่นดาวพิมพ์อ่ะให้เล่นดาวไข่ ดาวหยดน้ำใหญ่นะครับแล้วก็ ดาวเปาวุ้นจิ้นอย่างนั้นนะครับ ดาวยุคต้นเนี่ยผมจะเก็บนะครับผมจะเก็บแล้วก็นิยมเอามาให้บูชานะครับเพราะว่ามันแรงนะครับ ส่วนน้ำมัน ทุกคนงงน้ำมันเนี่ยคืออยู่ในโหลนี้นะ ที่ผมได้มานะ ได้มานานแล้วก็รู้สึกว่ามีขวดอยู่นะครับก็เลย เอามาแจกดีกว่าแจกให้กับคนที่ประมูลวันนี้ชนะนะครับก็จะให้เขาไปด้วยนะครับดูน้ำมันซะก่อนนะครับ ไม่ได้ให้ง่ายๆนะครับน้ำมันดู น้ำมันนี่มีทั้ง เครือเถาหลงนะครับมีกระดูกมีมวลสารมีแม่ดาวอยู่ในน้ำมันด้วยนะเนี่ยในโหลเนี่ย มีไขมันเต็มไปหมดเลยนะครับก็ตกตะกอนแล้ว น้ำมันก็อยู่ใต้สุดนะครับน้ำมันเอาไปช่วยอะไรนะครับเอามาชโลม หยอดดาวนะครับเป็นพิธี หรือเป็นความเชื่อว่าแม่ดาวเนี่ยชอบน้ำหอมนะครับเวลาขอพรได้ ผมก็เลย ให้เลยแล้วกันไม่ต้องแบบไปซื้อน้ำหอมมาฉีดนะของผมเนี่ยเวลาขอพรได้ผมจะหยอดน้ำมันนะครับเกี่ยวกับดาว ก็ เจาะรูให้เรียบร้อยแล้วครับ การหยอดเนี่ยไม่ต้องหยอดเยอะนะครับ หมุนขวดออกมาเนี่ยแล้วก็ หยอดนิดๆหน่อยๆก็ได้ ทั้งหน้าและหลังนะผมเนี่ยจะเจาะอยู่ตรงกลางนะ ให้ดาวโดนน้ำมันชโลมนะครับก็จะ เพิ่มสิริมงคลแก่ดาวนะครับแล้วก็ทำให้ดาวมีความฉ่ำนะครับมีความฉ่ำ ดาวนี้ก็ จัดได้ว่าเป็นดาวบล็อกประกบนะเห็นไหม ข้างเขาประกบนะ เป็นดาวบล็อกประกบ ดาวกดบล็อกนะครับ มีด้านหน้าคือด้านห้าแฉกเวลาเราใส่ดาวเนี่ยเวลาเลี่ยมเนี่ยเขาจะเลี่ยมเอียงเห็นไหม เขาจะเลี่ยมดาวเอียงนะ เนี่ยดาวเอียงเฉียงๆเนี่ย แล้วห้อยเนี่ยต้องเอาด้านหน้าห้าแฉกออกนะครับ แปดแฉกไว้ในตัวเรานะครับ ด้านหน้าห้าแฉกเนี่ยก็จะเป็น นี่เป็นด้านห้าแฉก แต่ละแฉกระหว่างแฉกจะมีตุ่มใหญ่คือตุ่มล่างนะครับแล้วตุ่มขั้นกลางก็จะเป็นตุ่มน้อย หันข้างมาคือข้างประกบนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็น แปดแฉกนะครับแล้วก็มีตุ่มใหญ่อยู่ล่างสุดตุ่มเล็กขั้นกลางนะครับ ก็ถือว่าสวยสดงดงามเลยนะครับใครที่อยากได้นะ ก็ร่วมประมูลร่วมสนุกได้ปิด1 ทุ่มวันนี้ ก็จะแถมเกี่ยวกับน้ำมันที่ผม ได้มาในโหลนะครับไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะแล้วก็ไม่ได้แจกกันง่ายๆนะครับวันนี้นึกถึงอยากให้ก็ให้นะครับก็ ยินดีกับคนที่จะชนะวันนี้แล้วกันนะครับสวยมากดาวดวงนี้ผมบอกเลยจริงๆผมก็ยังรู้สึกหวงนิดๆหน่อยๆก็เลยแบบเอามาไว้เป็นดวงสุดท้ายนะเพราะว่า ชมความสวยความงามเขาไว้ก่อนนะครับ พอชมแล้วรู้สึกว่าเพลิดเพลินพอใจแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ก็ควรเอาออกมาแบ่งปันได้แล้วล่ะ ก็เหลือพิมพ์สุดท้ายเพราะยังไม่ได้หาเลย ช่วงนี้ก็หายากนะครับของหายากไม่เท่าไหร่นะครับแพงขึ้นด้วย <laughs> แพงขึ้นด้วยนะครับผมงงเลยยุคต้นแพงขึ้นแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็ ถือว่าใครดูแล้วชอบก็ต้องจัดร่วมประมูลแล้วล่ะ ส่วนใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยโห ยังไม่มีทุนทรัพย์หรือยังไม่มีกระสุนนะผมมองว่า รอดูไปก่อนนะครับเผื่อจะมีกิจกรรมแจกช่วงสิ้นปีอย่างที่เราบอกกันไปนะครับว่าจะแจกดาว ยุคต้นดาวแม่เนื้อหอมดวงหนึ่งนะครับก็ รอติดตามไว้ด้วยนะครับก็พยายามจะหาอยู่นะเพราะว่าพูดไว้แล้วไง ก็กำลังจะหาไว้อยู่สักดวง เอาไว้แจกตามที่พูดตามที่สัญญาไว้นะครับก็กำลังหาอยู่หายากพอสมควรนะตอนนี้ ส่วน ใครที่ยังไม่มีดาวนะผมแนะนำว่าให้เก็บดาวพิมพ์ไข่นะครับ ถ้ามาถามผมเนี่ย <coughs> น้องดาวอะไรดีที่สุดผมจะบอกเสมอว่าเป็นดาวไข่นะ ดาวรูปทรงพิมพ์ไข่เนี่ย จะดีที่สุดส่วนตัวผมนะไม่ได้ต้องไปฟังคนอื่นนะถ้าจะมาถามผมเนี่ยผมจะบอกว่าดาวไข่คือหนึ่งเดียวนะครับ ที่ดีที่สุดของหลวงพ่อพินะและขอได้นะครับขอได้ไหว้รับนะครับและแรง ก็คือดาวไข่นะครับใครที่ยังไม่ได้เก็บดาวไข่ก็รีบเก็บกันซะนะครับโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณ นะครับเฮียทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุน ซื้อพระอุดหนุนพระผมนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับผมเอามาจุนเจือครอบครัวแล้วก็ เอามากินขนมนะ5 บาท10 บาท100ค่าส่งเนี่ยหรือค่าขนมค่ากำไร200-300เนี่ยก็ ขอบพระคุณอย่างใจจริงนะครับก็จะนำไปพัฒนาตัวเองในเรื่องของการหาข้อมูลเรื่องหลวงพ่อแล้วมาแบ่งปันนะครับแล้วก็ เอาไปต่อยอดในเรื่องของการเช่าวัตถุมงคลแล้วมาแบ่งปันให้นะครับแล้วก็อีกทั้งขอขอบคุณเฮียทุกคนอย่างใจจริงนะครับที่เมตตาคอยสนับสนุนผมนะครับผมจะพยายาม หาของดีๆมาแบ่งปันให้แล้วกันแล้วก็วันนี้นะครับผมกล่าวถึงใครนะครับ ก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับผมไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใครเลยนะครับ มาเพื่อเผยแพร่วัตถุมงคลยุคต้นหลวงพ่อพินะเท่านั้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้มีอะไรมาให้ รับชมอีกก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ